สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มื้อนี้ตามติดชีวิตอีสานของเฮานะครับก็สิได้ นำเอาภาพความเสียหายที่เกิดจากพายุถล่มในตัวเมืองของอำเภอนาเชือกเมื่อวานนี้นะครับ 18 เมษายน พุทธศักราช 2562 นะครับ ได้สร้างความเสียหายให้กับหน่วยงานราชการหลายหม่องนะครับ บ่ว่าสิเป็น โรงเรียนนะครับ สองหม่อง ในเมืองนะฮะอันนี้เป็นโรงเรียนของ โรงเรียนเทศบาลนาเชือกนะครับ อาคารหอประชุม ก็ พังมุนอุ้ยปุ้ยคือพี่น้องเห็นนี่แหละนะครับหลังคาเปิดนะครับ อาคารหลังนี้คันผมจำบ่ผิดก็น่าสิเปิดใช้ได้ประมาณ ปีหนึ่งนี่ละมั้งนะครับคันจำบ่ผิดพี่น้องนะครับ หลังคาเปิดเบิด แต่ว่าสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจพี่น้องครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็น อาคารศาลาหอพระนะครับ พี่น้องก็ได้พังลงคือพี่น้องเห็นนี่แหละนะครับ หักพับลงมาเลยพี่น้องครับ แต่เป็น ที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งก็คือพระพุทธรูปที่อยู่ในศาลาหลังนี้พี่น้องครับ บ่ได้รับความกระทบกระเทือนแม้แต่น้อยเดียวนะครับ พี่น้องครับ เนี่ยครับคือพี่น้องเห็นนี่แหละนะครับ อ่านไปนำกับขนคิงลุกไปนำผมก็ได้นะครับโอ้นะครับศักดิ์สิทธิ์ขนาดนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นโรงเรียนเทศบาลนาเชือกนะครับ อีกโรงเรียนหนึ่งพี่น้องครับโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์นะครับอันนี้เป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอนาเชือกของเฮานะครับ ก็ได้รับความเสียหายหลายคือกันนะครับ อันนี้เป็นหอประชุมอินทนินนะฮะ พังลงมาคือพี่น้องเห็นนะครับ เป็นหลังคาของส่วนที่เพิ่นต่อเติมขึ้น ต่างหากนะครับเนี่ยฮะพังลงเสา เหล็กหัก พังผาบลงเลยพี่น้องครับ เป็นตาย้านนะครับ โรงเรียนสองหม่องนะครับ อีกหม่องหนึงก็เป็น อาคารของโรงพักนะครับ โรงพักของอำเภอนาเชือกนะครับ สถานีตำรวจภูธรนาเชือกนี่แหละ หลังคาก็เปิดคือกันนะครับ อันนี้เป็นในโรงเรียนนะครับนาเชือกพิทยาสรรค์นะครับ ต้นไม้ก็งอยลงจังซี่แหละพี่น้องบ่แม่นหักเด้ครับงอยลงเบิดเลยนะครับ โชคดีว่าเป็นยามปิดเทอมพี่น้องนะครับ คันเป็นช่วงเปิดเทอมนี่จักสิเป็นจังใดพี่น้องนะครับ สร้างความเสียหายหลายอยู่นะครับ ผมถามเจ้าหน้าที่ซึ่งเพิ่นกำลัง เก็บ ทำความสะอาดทำความเรียบร้อยให้เพิ่นบอกว่าอาคาร4-5หลังนะครับได้รับความเสียหายนะครับ ของโรงเรียนนาเชือก พิทยาสรรค์ บ่มีหม่องอยู่เลยเพิ่นว่ามื้อวานนี่ครับลมหมุนคือทอร์นาโดนี่เพิ่นว่า ไปอยู่ใต้อาคารก็บ่ม่มฝนนะครับฝนสาดเข้าหา นี่เป็น ศาลาหอพระถึงเพิ่นกำลังสร้างนะครับก็ได้พังลงมาคือที่เห็นนี่ล่ะพี่น้องนะครับ หักพับลงมาเลยนะฮะ เตือนพี่น้องเด้อนะครับคันแม่นฝนตกลมแฮงจั่งซี้ก็หาที่ปลอดภัยส้นนะครับ แต่ว่าคันมันมาซะแท้ก็จักสิไปลี้อยู่ไสพี่น้องนะครับ นี่ฮะต้นไม้โงยรอบโรงเรียนอโรดนะครับ เมื่อเช้านี่ผมก็ไปแต่เช้านะครับ เหตุเกิดเมื่อวานนี้ส่วนสิลงคลิปได้ก็สวยนะครับ เนี่ยฮะ เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ